สบายดีทุกคนพามาเบิ่งตลาดหน้าท่าฝรั่งป่าไข่มดแดง
แม่นละ
ถาดเท่าใดนี่
สาวพัน
สาวพันถาดละสามสิบบาท
อืม
สามสิบกว่าบาท
เอาอ่ะอืม
เจ้ามีอันนั้นอยู่หากอีหยังก็
หานะ
หากแข็งหากหากแค้น
หักแข้ง
แก่เน็บสาไหมหยังฮะ
จังหวะ
เอิ้นบ่คือกันเนาะป่าเพิ่นมีหากไม้เต็มเลยหากแค้นเหรอแม่นบ่เพิ่นว่า
หักแข้งหัก เสียใบ
หากแค้น
เสียใบนี่บอกหักแข้ง
ที่ว่าเพิ่นเป็นเน็บซาเป็นนี่หยังหั้นนะนี่บ่ป่าผู้สาว
มันบ่แม่นหมอยายัง
บ่ได้เรียนเหรอ
หักแข้ง
ปิดเทอมปใดแล้วปห้าคือบ่ไปเรียนวันอาทิตย์อ๋อเพิ่นละมาซอยขายอยู่หน้าท่าฝรั่งนะทุกคน มีผลไม้มีทุกอย่างเลย เยอะมากอ่ะหยิบดิหยิบอ๋อป่าไข่มดเพิ่นก็หลายขนาดอ๋อเมี่ยง
ไข่มด
เมี่ยงไข่มดแม่นหยังอันนี้
ไข่มดก้อย
ก็ให้ไข่มดป่าหมักกะบกป่าถ้าถ้าแบบนี้ถาดเท่าไดนี่
ห้าสิบ
อันนี้ร้อยบาท
ร้อยบาท ถ้าเป็นเงินลาวเด้
เงินลาวหกหมื่นกีบ
หกสิบพัน
พร้อมก้อยเหรอ ตัวนี้ก็หกหมื่น
ก้อยเรียบร้อยเลยได้เหรอนี่
ไปแล้วก็ซาวแล้วก็บีบมะนาวใส่แล้วก็
อ๋อซาวซาว อันนี้แบบนี้เท่าได
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งอ๋อแบบนี้เป็นคิดไล่เป็นเงินไทยไปเลย มีหนังเค็มนำทุกคน
เค็มแซ่บ
อ๋อขายตลอดเนาะไม่อยู่นี่อันนี้หาคือไปอันนี้แง่อยู่แถวนี้เลยบ่
แน่บ้านและ
ในบ้านผู้แล้วจังออกมาขาย อันนี้หาอยู่ไทยบ้านท่าทอกเบิด
บ้านทอกนาเหี่ยวบ้านโพนบ้าน
ท่าทอกนายยอบ้านโพนมีหอยน้ำ
นั่นแหละหอยจี้
หอยกี้โอ้
มันเป็นอย่าง
หอยกับกี้นะมักส้มปล่อยทุกคนอยู่บ้านเฮาบ่มีแล้วแม่มากยังแสนี่เบ้
นั่นบัตรจวด
ฮะ
บัตรจวด
ว่านจอด จอดกระดูกนี่บ่
แม่น่ะ
โอ้
กระดูกจอดสิ้นจอดหนัง
เป็นกระเพาะเป็นอย่างเป็นแผลทั้งในปวก
กินบ่
ต้มกินก็ได้
ต้ม
แม่น่ะ
อ๋อว่านจอดนี่อย่างที่เฮาบ่เคยเห็นนี่นี่มากอันนี้มากนี่เจ้าเอิ้นว่าหยังนี่
สมปอย
มักส้มปล่อย แถวบ้านเฮาบ่มีแล้วก็ได้มาเห็นอยู่นี่
ปอยเฮาเฮ็ดสุกเวียดนาม
นี่ทุกคนมะม่วงน้อย
เอาอย่างก็เบิ่งได้เด้อ
นี่แหละ ป่ะว่านี่หยังแน่นี่แบะ
ตัวนั้นเป็นเท้าเอ็นอ่อน
เอ็นอ่อน กินละเอ็นอ่อนบ่ <laughs> มันแก้จังเอ็นตึง
เอ็นตึงเอ็นเอ็นตึง เวลาเฮาเอ็นตึงเอ็นหยังเขาเจ้าเป็นเปี้ยเป็นรอยเป็นอัมพาตเขาเจ้าเอาไปต้ม
อ๋อต้มกินมันสิดีบ่
แม่นไปต้มไปโบก
อ๋อ
ทั้งน้องนกแท็ก
อืม
เอ็นออนเท่านั้นเป็นใบได้เอ็นออน
มันบ่มีเอ็นแข็ง
แข็งก็มี เป็นยา
<laughs> โอ้มี ผึ้งแบบ
เอานางมิมตัวนี้นาง
หัง เอาหังมิ้มบ่นี่
แมน
อ๋อนึกว่าหังผึ้ง
อันนี้พึ่งพึ่งโกน
ป่า หาอยู่ในถ้ำในผานี่มะ
แม่น
โอ้ ป่าหอยขัวก็มี เบ้า เบ้าทุกคน มาเบิ่งเบ้านี่แม่ว่าไทย
ก้อยมาต้มสปาข้อ
เอาเบ้า
อ๋อ
เป็นนางจุจี
อ๋อแบบนี้ อันนี้หาหน่วยเท่าไหร่
สามหน่วยสิบพัน
สามหน่วยสิบพันก็คือสามหน่วยประมาณสิบห้าบาทหน่วยละประมาณห้าบาทหกบาท
เก้าบาท
ป่า ป่าแม่งอันนั้นเจ้าก็เป็นแง่มาบอกหรือว่ามันมีหน้าที่ขายซื้อเขาเจ้ามาส่งให้แบบนี้บ่
แม่นแม่นแม่น
อ๋ออันนี้แม่ค้าแม่ค้านั่งประจำอยู่นี้แล้วก็มีไทยบ้านเอามาขายให้อีก อ๋อทุกคน หาท่าทอดเขาเจ้าก็ เปิดบ่
เปิดทุกมื้อ
อืม
ค่ะ
อยู่นี่ก็เปิด อยู่นี่ก็เปิดคู่มือคือกัน
แม่น
อ๋อ ป่ามีทุกอย่างเลยเด้ มักถั่วมัก อันนี้หวานเปรี้ยว
ส้มหวาน
ส้มหวาน พูดอะ แม่นอันนี้ถุงเท่าใดนี่จักโต
ถุงร้อยห้าสิบบาทร้อยโต
ร้อยโตร้อยห้าสิบบาทโตละประมาณบาทห้าสิบ อ๋อพี่ละ จักรจันทร์ จุเจ้าเอาหยังไปติดซะ
กาว
กาว นึกว่านึกว่าเอา ยางไหมบ่แม่นแล้ว
เออยางน้ำกงไม้อยู่บ้านเอิ้นกาว
อ๋ออยู่บ้านเอิ้นกาวก็นึกว่านึกว่าเอากาวกระป๋องมาติด เอาไม่แต่ก็
มันคิ้วกาว
อ๋อเออ แถวบ้านเราบ่ได้ยินเสียงแล้วเด้
เห็นบ่
เออ
อยู่นี่ยังได้ยินฮ้อนๆในแห้งของหลาย
อืม แถวนี้อุดมสมบูรณ์นะครับป่าหลาย เออแถวบ้านเราบ่อันนั้นแหละ นี่แหละอยู่หน้าท่าฝรั่งเลยทุกคนแล้วกัน บรรยากาศฝนได้นี่ฮะหนาวปานนี้ฮะคนก็ยังเต็มเลยส่วนมากคนไทยเนาะเสาร์อาทิตย์ นี่แหละมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนี่ครับทุกคน ตลาด หน้าท่าฝรั่งนะครับบ้าน ท่าทอกนายอนะครับ นี่ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ